สวัสดีค่ะ วันนี้พบกับเกรซนะคะ วันนี้เกรซจะมาพูดถึงประเด็นที่ว่าเหตุผลที่คนรุ่นใหม่นะคะ อยากย้ายมาอยู่แคนาดาค่ะ วันนี้นะคะก็จะมาพูดถึงประเด็นที่คิดว่าใครๆหลาย ๆ คนอาจจะยังไม่เคยฟัง หรือว่าอาจจะไม่เคยทราบมาก่อน ยังไงลองฟังดูนะคะ ประการแรกเลยนะคะก็คือในเรื่องของการเรียนที่แคนาดาค่ะ สามารถทำงานไปเรียนไปก็ได้ด้วยนะคะ คือถ้ามาเรียนในระดับตั้งแต่ diploma เป็นต้นไปเนี่ยก็คือสามารถทำงานได้ 20 ชั่วโมงต่อสัปดาห์ แล้วคือจะบอกว่าตอนนี้นะคะเมืองแวนคูเวอร์เนี่ยค่าแรงขั้นต่ำอยู่ที่ 15.25 เหรียญนี่ปี 2021 นะ แล้วก็คือหรือประมาณ 400 บาท ซึ่งจริงๆแล้วอะค่ะทำงานชั่วโมงละ 400 บาทอะสำหรับใครบางคนอะมันคือการที่เราอะค่ะ ต้องทำงานทั้งวัน <laughs> เพื่อที่จะได้ 400 บาทถูกไหมถ้าอยู่ที่ไทยอะแต่อยู่แคนาดาทำงานแค่ชั่วโมงเดียวก็เทียบเท่ากับการทำงานที่ไทยทั้งวันแล้วอะคือฉะนั้นมันก็จะมีในส่วนของในเรื่องของส่วนต่างของรายได้ที่แบบมันค่อนข้างสูง แล้วก็สามารถเรียนไปทำงานไปได้ด้วย นอกจากนี้นะคะก็คือถ้าหากว่ามาเรียนโปรแกรม Co-op หรือโปรแกรมเรียกว่าโปรแกรมเรียนแล้วก็ฝึกงานนะคะเราก็ยังสามารถที่แบบมันจะมีช่วงฝึกงานละเราสามารถฝึกงานตรงนั้น 6 เดือนเต็มๆ แล้วก็ทำงาน 40 ชั่วโมง เหมือนงาน full time เลยเราสามารถส่งเงินกลับไปให้ที่บ้านที่ไทยก็ได้ด้วยอะค่ะ ประเด็นต่อมานะคะก็คือในเรื่องของอาชีพค่ะ คือทุกอาชีพมีค่าแล้วก็เท่าเทียมกันค่ะ คือถ้าเทียบของที่ไทยอะค่ะ เรามักจะถูกปลูกฝังว่าตั้งแต่ตอนเด็กๆว่าโตขึ้นไปต้องเป็นหมอต้องเป็นอาจารย์หรือเป็นวิศวะ แล้วก็ต้องเรียนจบปริญญาตรีอย่างน้อยขั้นต่ำเท่านั้นเราถึงจะแบบมีโอกาสในการหางานที่มากขึ้น แต่ว่าสำหรับที่แคนาดาแล้วอะคือไม่จำเป็นที่จะต้องจบป.ตรีเลยนะคะ คือที่เนี่ยเขาไม่ได้เน้นเรื่องการเรียนเป็นหลัก แล้วเขาก็คือแค่เราจบแค่อนุปริญญาหรือ diploma เนี่ยคือสามารถหางานได้แล้วจริง ๆ ค่ะ ซึ่งเอาจริง ๆ บางคนนะคะที่สัมภาษณ์มาเขาบอกว่าเขาแบบโอ้ถูกเขาเรียนจบปริญญาโทที่แคนาดาแล้วเขา over qualify แล้วคือแบบสมัครงานที่ไหนไม่รับสุดท้ายพี่เขาได้แบบ certificate อะคือหมายถึงว่าก็เลยเป็นโรงเรียน certificate แล้วถึงจะสมัครงานได้ คืออันเนี้ยค่ะมันก็เลยแบบอันนี้คือข้อมูลประมาณ 10 ปีที่แล้วนะคะ แต่ปัจจุบันเนี่ยก็คืออาจจะมีแบบ มีการเปิดรับมากขึ้นสำหรับคนที่จบปริญญาตรีปริญญาโทประเด็นต่อมาที่นอกเหนือจากใบปริญญานะคะ คือว่าการทำงานที่แคนาดาเนี่ยเราสามารถได้รับสวัสดิการจากรัฐบาลอย่างช่วงโควิดที่ผ่านมานะคะ นักเรียนต่างชาติที่ทำงานพาร์ทไทม์เนี่ยก็ได้รับเงินช่วยเหลือโควิดจากรัฐบาล 2,000 บาท คือเท่ากันเลย แต่ว่าก็มันขึ้นอยู่กับเงื่อนไขด้วยนะว่าเขาทำงานนานเท่าไหร่อะไรเงี้ย ซึ่ง ซึ่งมันค่อนข้างที่จะคุ้มครองกับทุกๆอาชีพ แล้วมันให้ความมั่นคงมากๆเลยอะค่ะ ถึงแม้ว่าเรานะคะยังไม่ได้เป็นพลเมืองของแคนาดา ยังไม่เป็น PR ยังไม่เป็น Citizen อะไรก็ตามเนี่ย แต่เราสามารถสมัครรับบำนาญของแคนาดาได้ถ้าหากว่าเราทำงานอยู่ที่แคนาดานะคะ ซึ่งจุดประเด็นนี้ค่ะ มันทำให้รู้สึกว่ามันเพิ่มความมั่นคงกับทุกๆอาชีพ แล้วมันเปิดโอกาสให้กับทุกคนได้มีความฝันว่าถ้าเราอยากจะมีชีวิตที่มั่นคงอ่ะเราสามารถทำอาชีพอะไรก็ได้ คือไม่จำเป็นที่จะต้องรับอาชีพราชการเหมือนที่ประเทศไทยเท่านั้นนะคะ ตัวอย่างเช่นอาชีพศิลปินต่างๆค่ะอาจจะเป็นนักวาดรูปอะไรอย่างเงี้ยค่ะ คือเขาก็จะได้รับ บำนาญเหมือนกันนะ ก็คือเสียภาษีทุกๆอาชีพเสียภาษีก็คือจะได้รับบำนาญหมดเลยค่ะ แต่ว่าถ้าเป็นประเทศไทยอย่างเงี้ย คือนักวาดรูปส่วนใหญ่ก็จะไม่สามารถที่จะได้รับบำนาญในสู่จุดนั้น แล้วก็ ของจะบอกว่าที่เนี่ยคือเขาขายรูปวาดแบบแพงมากแบบรูปประมาณเท่านี้แล้วแบบขายเป็นพันเลยแต่ว่าถ้าเป็นที่ไทยอ่ะคือหมายถึงว่าพันเหรียญนะคะไม่ใช่พันบาท มันก็เลยค่อนข้างที่แบบมันให้คุณค่ากับทุกๆงานของศิลปินมากๆอะค่ะ แล้วก็อีกประเด็นหนึ่งที่ขาดไม่ได้เลยนะคะ ก็คือในเรื่องของคุณภาพชีวิตค่ะ คืออยู่แคนาดาค่อนข้างที่จะแบบอากาศดีมาก คือแบบก็อยู่รายล้อมธรรมชาติ คืออย่างเกดอยู่เมืองแวนคูเวอร์เนาะ ก็จะแบบมีภูเขาหน้าบ้านเป็นภูเขา แล้วก็ ขับรถไปอีกหน่อยประมาณสัก 5-6-7 โลเงี้ยก็จะเป็นทะเลแล้วอะไรอย่างเงี้ย ซึ่งแล้วมันก็ไม่ได้มีรถติดไม่ได้มีอะไรขนส่งสาธารณะก็คือดี แล้วก็เหมือนมันได้ในเรื่องของคุณภาพชีวิตอะไรต่างๆอย่างนี้ด้วยค่ะ มันก็เลยเป็นจุดที่ทำให้คนรุ่นใหม่อยากมาอยู่แคนาดาค่ะ สรุปแล้วนะคะ การมาอยู่แคนาดา ก็คือว่าเราสามารถหารายได้เรียนไปทำงานไปด้วยส่งตัวเองไปด้วยได้ แล้วก็ สามารถค้นหาตัวตนแบบหาอาชีพที่เราต้องการได้ เพราะว่าทุกๆอาชีพคือมีคุณค่า แล้วก็ได้รับสวัสดิการการคุ้มครองจากรัฐที่เท่าเทียมกันนะคะ แล้วก็มันไม่มีในเรื่องของค่านิยมต้องจบป.ตรีเท่านั้นอะไรอย่างนี้ด้วย แล้วก็คุณภาพชีวิตที่ดี เป็นเมืองเป็นประเทศที่ปลอดภัยค่ะ ก็ประมาณนี้ค่ะ ยังไงก็ขอบคุณทุกคนมากๆที่ฟังจนจบคลิปนะคะ ก็เกรซก็ตื่นเต้นมากๆ เป็นคลิปแรก ถ้าหากพูดผิดพูดถูกยังไงก็ขออภัย ยังไงก็อย่าลืมฝาก subscribe แล้วก็กดกระดิ่งติดแจ้งเตือนเป็นกำลังใจให้เกรซจะได้ทำคลิปดีๆออกมานะคะ ขอบคุณค่ะ